กราบสวัสดีครับ ขณะนี้ผมยืนอยู่ตรงหน้าโรงพัก สถานีตำรวจท่าอุเทนนะฮะ ผมก็หันหน้าออกมาทางแม่น้ำโขง ฝั่งนู้นก็ถาม ชาวบ้านที่เข้ามานั่งรับประทานอาหาร เขาก็ไม่ทราบว่าเป็น แขวงอะไร โอเคครับ ผมจะซูมภาพเข้ามาใกล้ๆ ให้มันอยู่ตรงตาเราเลย นี่ฮะ เป็นทัศนียภาพที่สวยงามมาก วันนี้มาแล้วไม่มีลมนะฮะ ลมไม่แรง เอื่อยๆครับ ทางสถานีตำรวจท่าอุเทนเขาก็ ดูแลความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีตรา เขียนไว้ว่าถ้าใครทิ้งขยะนี่ก็ จะปรับ 2,000 บาท ก็ถือว่า ด้านหน้าจะทำเป็นผักสวนครัว พืชผักสวนครัวนะครับผม ครับผมจะให้ดูบรรยากาศ ปกตินะฮะ ถ้าใครอยู่ฝั่งโขงลมจะแรงมาก ลมแรงแล้วก็
เล่นท่าแขก
ฮะ
ท่าแขก
ท่าแค่ อ๋อครับ ท่าแขก โอ้เนี่ยนี่คือท่าแขกที่คนไทยข้ามไปบ่อยๆอ๋อครับผม ครับเป็นท่าแขกนะครับ แขวงท่าแขก ที่เคยได้ยิน
ตรงข้ามกับอำเภอท่าอุเทน
ครับตรงข้ามกับท่าอุเทน ครับผมก็วันนี้จะก็พี่เขาบอกก็กราบขอบพระคุณมากคุณพี่อยู่แถวนี้เหรอครับ
ครับอยู่โน่นครับอยู่ตำบลท่าจำปา
อ๋อท่าจำปานะฮะ ครับก็เป็นบรรยากาศที่สวยนะฮะหลังจากเราดูน้ำโขงเสร็จเดี๋ยวก็จะให้ดูฝั่งไทยบ้าง เนี่ยฮะฝั่งไทย ทำเป็นหินขัดเรียบร้อยนะครับ สวยงามเลยทีเดียว ก็จะอยู่หน้าโรงพัก พอดี วันนี้ผมมีธุระมาที่โรงพัก นะฮะ ครับ ก็จะมีต้นแคนานะฮะ แต่อีกสายตาหนึ่งผมดูว่ามันจะเป็นกาสลองไม่ใช่ เป็นต้นแคนา ครับก็ขอ ฝากภาพนี้ให้กับ FC นะครับผม ครับ ฝั่งนู้นเป็นฝั่ง แขวงท่าแขกนะครับที่เพื่อนๆเข้ามารับเหมาก่อสร้างมาทำงานฝั่งนู้นเขาเคยเล่าว่าเขามาอยู่ท่าแขก โอเคครับก็ สายน้ำค่อนข้างจะเงียบแล้วก็ไม่ น้ำก็เอื่อยๆแต่ถ้าลงไปแล้วจะรู้ว่าแรง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม